สวัสดีค่ะ พี่น้อง โอ้ย แม่ดาหายไปหลายมื้อหลายเว็นพี่น้องเอ้ย กว่าสิแล้วเสร็จธุระ ธุระหลายค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อย่าฟ้าวลืมแม่ดาเด้อจ้า มื้อนี้แม่ดาพาออกมาชมโคกหนองนา คุณยายแล้วก็นึ่งข้าวเป่าไฟไว้ถ่าลูกถ่าหลานนะพี่น้อง ออกมากินข้าวอยู่โคกหนองนานำคุณยาย บรรยากาศก็ร่มเย็นดีพี่น้อง พุ้นแม่ดาสิพาไปชมสวน ชมผักนางหางหญ้าพี่น้องเต็ม ปีนี้เพิ่นปลูกผักขายได้พี่น้อง ขายตลาดนัดว่าซั่น มีสารพัดผักพี่น้อง มีอิหยังก็เก็บไปขาย ขายดีดี พี่สาวเพิ่นว่ามันเป็นผักสดปลอดสารพิษนะพี่น้อง ลมพัดเย็นเย็นพี่น้องเอ้ย อย่างดีเด้เนี่ย พุ้นน่ะ หน่วยพุ้นน่ะ เอ้ย พุ้นน่ะ นี่หน่วยนี่หังใหญ่คัก
ข้าวไว้ตากไปหั่น
ไปกับพี่ยศเด้ เดี๋ยวพี่ยศก็ออกมาสิไปเอากระเป๋าพร้อม
ยังว่านะ
มาฮอดนาแล้วพี่น้อง มาแต่เช้าๆ พากันออกมาแต่เช้านอนบ่หลับพี่น้อง โอ้ย เบิ่งแม่ดาสิพาชมสวนนั่น โคกหนองนาปีนี้ มีอันดอกกระเจียวเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่ง ป่าดอกกระเจียวกับป่าข่าติดกันพุ้นพี่น้อง อันนี้หมากกระเจี๊ยบ หมากกระเจี๊ยบพี่น้องงามงาม เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง หน่วยเพิ่น หน่วยอ่อนๆ เพิ่นกำลังจ่อขึ้นเพิ่น โอ้ย พี่น้องสะออน พี่สาวเพิ่นเป็นคนขยันกับยาย ว่าบ่ให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดคือเก่าพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่งเนี่ยพี่น้อง ป่าสบหลบเลย พุ้นน่ะ มันมีหน่อเหรอแม่นบ่ พุ้นน่ะ ใส่ละหน่อมันอยู่สิใดก็บ่เห็น นี่พี่น้อง บ่ เอ้ย นี่พี่น้อง เออ เพิ่นว่ามื้อคืน เพิ่นว่าแม่ อันดอกกระเจียวแซ่บแซ่บดิแม่ว่าซั่น หวานจ่วยๆ เพิ่นว่าหวานตัวพันน้ำผึ้งว่าซั่นดอก มึงพี่น้อง ป่าข่า ป่าข่าขุดไปขายตลาดนัดทุกอาทิตย์พี่น้อง อาทิตย์ละสองมื้อตลาดนัด อยู่ในตำบลนี่ล่ะพี่น้อง อันบ่ไกลจากบ้านดอก พี่สาวเพิ่นสิไปขายทุกวันอังคารกับวันเสาร์พุ้นน่ะ อ่อนๆ อยู่เลย ใส่ล่ะ อันนี้เป็นแมน โอ้ย จะมันคือต้นพร้าว แต่มันงามคักโพดน้องเนี่ย นี่เด้ ดอกมันเห็นแล้ว นี่ นี่ ผู้ยุอยู่นี่ นี่ นี่พี่น้องเบิ่งเนาะ ดอกกระเจียวเนี่ย เอา เด็ด เด็ดเอา เดี๋ยวค่อยจังไดวิธีถอน เพิ่นผู้สาธิตวิธีถอน นั่น หน่วยเพิ่นมาไปเบิ่งดู เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิไปเลาะเอาแต่อันดอกมัน มันบ่ไปขายให้เพิ่นเนาะ มึงเนี่ย งามงามพุ้นน่ะ เพิ่นกำลังถอนอยู่ ออกมาแต่เช้ามันจั่งบ่ฮ้อนพี่น้อง เปิด กำลังทยอยออกพี่น้อง กำลังทยอยได้ขายแน่แล้ว พุ้นน่ะ พี่สาวเพิ่นว่าได้ขายแน่แล้วว่าซั่น นี่ ดอกซ้ำเนี่ยพี่น้อง ถอนไปขายได้แล้ว พุ้นน่ะ อุ้ย ออกหลายตัวละเนาะ ถอนไปกินกับป่นเด้อเฮามื้อนี้ นี่พี่น้องพุ้น
อันนี้กิน
คักอยู่ดอก
กูเก็บไปวางไว้สี่ดอกหมดแอ่ง
หั่นเอาอุปุอยู่ มึง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเนี่ย สะออน พุ้นน่ะ เป็นป่าไปเลยเด้อพี่น้องพุ้น นกกระปูด อันนี้มันต้นยางบ่ก็อยู่ข้างนี่ไหม ต้นยางเลยนี่พี่น้อง ปลูกต้นยางไว้นี่ ข้างอันถนน ฐานป่าคา ปาโถ แตงโมน้อยก็มีแล้วเด้อพุ้นน่ะ ออกหน่วยน้อยแล้ว พี่น้อง สะออนนำแม่ดาบ่เบิ่งพุ้นน่ะ อัวลัวเลย พายางส้ม ส้มบรรยากาศ บรรยากาศโคกหนองนา โคกหนองนายายลอย กับยายต้อย <laughs> ยายลอยกับยายต้อยเป็นแม่กับลูก เป็นอีแม่กับพี่สาว ขยัน ฮะ เห็นแล้ว นี่ อุ้ย ลงเนี่ย สะออนเนาะ นี่ถอนอีกแล้ว โอ้ยเนาะ เนี่ย อ้วนอุปุเลยพี่น้อง คือสิหวานจ่วยๆ พี่น้องมาเบิ่งอันผักบุ้งกอนี่เนี่ยพี่นะ ว้าย สิเก็บไปกินกับตำบักหุ่งมื้อเนี่ย เบิ่งเนี่ย พี่น้อง เบิ่งยอดเพิ่น มันมาขึ้นอยู่นี่เบิ่งนะ พุ้นนะ ยอดขาวจุนพุนเลยยอดเพิ่นพุ้นน่ะ คักบ่พี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย ต้นยางคืองามแท้ โอ้ย แต่ว่าอีหยังกินใบมันเนาะ นี่แม่นเบิดเด้อพี่น้อง หม่องนี้ก็สิหว่านข้าว นี่ อันนี้มันยางนาบ่เนี่ย เออ นี่ต้นยางนาพี่น้อง มีเห็ดเกิดบ่ บ้านเพิ่นคือได้เก็บเห็ด <laughs> แมงกินใบเบิดแล้วนี่ พี่น้อง แมงกินใบเพิ่น มีแมงบ่งบ่ล่ะ แมงยา แม่ด่างย่านแมงบ่ง พุ้นอีกต้นหนึ่งงามคัก วิวโคกหนองนาโมเดลพี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง เก็บได้บักหลายหนึ่งพี่น้องเบิ่ง พุ้น นี่ได้ลอกออกให้เบิ่งนี่ สดๆ พี่น้อง เอาไปขายตลาดนัดญาติกันดิพี่น้อง มันหองก็เริ่มออกซะแล้วไง จังซี่มันกินได้เบิดพี่น้อง มันอ่อนอ่อน เก็บใหม่ๆ แล้วก็ไปขายตลาดนัดญาติกันซื้อพี่น้องลูกค้า นี่ อันนี้เพิ่นสิถอนต้นนั้น ต้นส่ำนี้แม่ได้สิเอาไปปอกไปลอกออก เอาแต่ข้างในมันไปขายเนี่ยพี่น้องนี่ ให้มันแตกออกอีก ขายไอ้เทิงหน่อเทิงลำต้นอ่อน เอาเข้าไปพุ่นเลยเด้อ ไปปอกเลย ไปปอกพี่น้อง นี่พี่น้อง เอามาแล้ว นี่แหละพนักงานนั่งลอก นี่ก็สิลอกให้คุณยายสอนซะก่อนว่าสิลอกแบบใดจั่งง่ายนี่ ลอกออกจั่งซี้ เอาไปขาย กำขาย ได้ทั้งขายหน่อ ทั้งลำต้น ขายดีดีเด้อพี่น้อง มันอ่อนเนาะแม่เนาะ มันอ่อนมันก็เลยแซ่บสดๆ จากสวน นี่ อันจั่งซี้ อัน คุณยายว่าต้องตัดออกจั่งซี้ สิเอาแต่ลำต้นแบบนี้ แม่ค้าเพิ่นบอก คุณยายบอกตัดจั่งซี้แล้วเอาหัวมันไปขายต่างหากเด้อพี่น้อง เฮ็ดจานละ 10 บาท 10 บาท สามหัวสี่หัว ส่วนตัวที่แม่ 10 บาทเนาะ
บ่หลายปานใดดอก
พี่น้องได้ขายทั้งหัวอ่อนหัวแก่ ขายทั้งลำต้นอีกพี่น้อง ทั้งนึ่งข้าวทั้งปอกข่าดิพี่น้อง คนขยันดิ คนมีค่าดิเนี่ย <laughs> ร้อยคนมีค่า เนี่ย มาเด้อ ผู้ใดสิกินยาต้มยาสู่กินอีกละ
กินยา กินยา
พุ่นปอก ธุรกิจครอบครัวพี่น้องเบิ่ง อุ้ยพุ่นน่ะ น้อยแก่น้อยอ่อน
โอ้ ผู้ที่ไปตัดผมมันคือแล้วไว้
บัดนี้ก็สิมาเก็บผักบุ้งเด้อพี่น้อง พุ่นน่ะยอดอ้วรั่วอยู่นี่ ยิ่งเก็บยิ่งแตกนะ แม่ค้า แม่ค้าลอย โคกหนองนายายลอยนี่แหละ ฉายา ผักบ้านๆ เนาะพี่น้องเนาะ ผักปลอดสารพิษขายดีดี เอาไปเท่าใดก็เกลี้ยงตับ มาบ้าน บัดนี้สิพามาเบิ่งสวนบักสีดาทางพี้พี่น้อง เพิ่นจ่งไว้ท่าอันน้องไอดาว่าซั่น ป้าลอยว่า
เฮ้ย ถ่ายมันมาเก็บ
บ่ บ่ ถ้าบ่เก็บดอก ไม่เอา ไม่เอา หล่นเหลือร้อยห่อนปานนั้น
อ๋อ
พูนอีกหน่วยหนึ่ง สองหน่วยก็กินบ่เบิด อันนี้ขุดหลุมเฮ็ดอีหยังซั่นเนี่ย
ปลูกไว้
ใส่เบิ่งดู อุ้ยเบิ่งน้องเบิ่งสีดา อุ้ยเป็นตะกอบเนาะ พุ่นน่ะ
ว่าโอ้ยโลนก่อนซะเนาะ
นี่อุ้ย อันนี้เป็นบักแตงโมอ่อน แตงโมอ่อนเนี่ยลวกขาเนี่ยหน่วยหนึ่ง เออหน่วยใหญ่โพดตัว
แม่มันอ่อนอยู่
ติ
ถ้ามันเป็นขึ้น
แตงโมอ่อนก็มี อุ้ยอันหัวจิงไข่ไหมเนาะลุงเนี่ย แตกออก ใช่ เพิ่นน่ะพี่น้อง บ่อึดแนวอยู่แนวกินเด้อพี่น้องเอ้ย สะออนพุ่นน่ะผักขาอันนี้ก็แตกออกผักขาก็ได้เก็บไปขายพร้อมดิแม่นบ่ พุ่นน่ะเบิ่ง ยิ่งตัดยิ่งแตกพุ่นน่ะ สะอ่อนสะอ่อนแนวอยู่แนวกิน อันนี้มันเก็บบ่ได้ทีเนี่ยคือบ่เก็บโลดเพราะมันอ่อนโพด
มือแรงคุณเพียงไม่เอาโลด
จักแล้ว
เอาเขา
พ่อแต่พ่อละ
ไปทั่วจังเลย เก็บจนหมดเลยเนาะ
บ่อันบักแตงโมอ่อนนี่
เอาไปขายไหม
ติโอเคจ้ะอุ้ยอ้อยดำมึงพี่น้องอ้อยดำคุณยาย อ้อยดำคุณยายกินเป็นประจำเด้อเนี่ยพี่น้อง แข็งแรงค่ะ แข็งแรงเนี่ยกินบ่เคยขาด ดูแลเจ้าของดีคักดีเนี่ยคุณยายต้มใส่ ไอ้ต้มสามอย่างเพิ่นว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อ้อยดำใบเตย แล้วก็อีหยังอีกก่อ
บักไข่ผักไข่ย่าผักชูรส
เออผักชูรสอีกพี่น้องพ่อได้ตำอยู่เอาไปตำปนกับมะฮุ่งเนาะใส่บักฮุ่งพร้อม มีสองหน่วยนี่หางามนี่ พี่น้อง โอ้ยอ่อนซ่อนดิ อ่อนซ่อนมาหูเนาะ ปลูกอีหยังก็ได้กิน
อุ้ย ไล่ไก่
โอ้ย
ไล่ไก่ปลา
ตื่นตื่นไก่ปลาพอยังหลงไล่ไก่ปลาพี่น้อง
ปลากินเขาวานเรา นี่บ่เที่ยง
คุณน่ะพี่น้อง บักทั่วพุม บักทั่วพุมบักทั่วพุมพี่ พี่ ออกดอก ข้างบนนี่ก็เป็นนั่น มะระขี้นกหน่วยย่อยซ้ำสะพุ่นน่ะไม่ได้มาเบาโพด เหยียบดอกพุ่น พุ่น
มันนั่นมันได้หน่อยๆตำแซ่บแซ่บ มันได้หลายอยู่
เอียงทั่วติ ได้ตำโคกบักใหญ่พุ่นเด้เนี่ย เนาะ เนี่ยเคี้ยแตงเห็นอยู่บ่เหยียบดอก นี่ ยอดมันก็เก็บขาย หน่วยมันก็เก็บขายได้เด้พี่น้อง พุ่นน่ะ พี่น้อง บักถั่ว บักถั่วพุ่มได้ตำครกบักใหญ่พุ่นเด้อ อ้อมมาทางนี้พุ่นน่ะ บักเขือ ไอ้บักอันนี้ก็บักมะระ บักมะระเต็มเลย บักกระเจี๊ยบอยู่พี้ก็มีเด้พี่น้อง ป่าบักนั่นอีก นี่ก็แม่นบักถั่ว ป่าบักกัน บักเขือ บักเขือจะมาต้นใหญ่คักใหญ่แน่ แต่สูงกว่าคน บัดนี้ก็สิตัดบักบวบบัดเนี่ย โอ้ย สำคัญนะบักบวบ ป๊าด มาหน่วยยาวคักยาวเนี่ย แถวเนี่ยพี่น้อง
อ่อนอยู่ดีด้วย
อ่อนๆ เลยดิเนี่ย ยาวยาวเบิ่ง พุ่นน่ะ เก็บไปมื้อละหน่อยตัวพุ่นน่ะ โอ้ย เป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นพี่น้องเบิ่ง พุ่น ตลาดนัด เอาบักเขือเนี่ยเก็บไปกินกับตำบักหุ่งก่อนนะ เป็นตากรอบแซ่บแท้ จะไปใส่ตำบักหุ่ง นี่เป็นยอดผักปังพี่น้อง แตกอ้วรั่วเลยพุ่นน่ะ เบิ่งพี่น้อง เพิ่นใส่ให้แม่ดามาเก็บอันผักขาให้ แต่ว่าแม่ดาย้านแมงบ่งเด้พี่น้อง ตัวน้อยๆ ไต่เต็บติ๊บติ๊บหลายหลายๆ พี่น้อง พากันเก็บแต่เช้าๆ แดดมันจั่งบ่ฮ้อนพี่น้อง พากันตื่นมาตั้งแต่ 6 โมงเช้า อากาศมันสิเย็นยามมื้อเช้า นี่สิมาเก็บป่านี่ ในป่านี่คือบ่ค่อยงาม บ่แม่นเขาเก็บแล้วบ่พี่น้อง โอ้ นี่ฝั่งนี้บ่ทันได้เก็บ ฝั่งนั้นสิเก็บแล้วนั่นน่ะ ผักขาแม่ นี่ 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 ต้นนี้ แม่ดาสิตัดต้นนี้ อ้วรั่วอยู่นี่พี่น้องพี่ มันก็สิแตกออกเรื่อย เก็บขายอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง อันนั้นแน่ นี่แน่ หัวคิงไค ใบกะเพรา ใบโหระพา เก็บกำไปก็ได้ขายเบิดสุดแนวเด้พี่น้อง มันสดเนาะ ขายดีกว่าหมู่แหละ คันเก็บยามมื้อเช้า เก็บยามมื้อเช้าจั่งซี้ บ่ายๆ ก็ไปขายแม่พี่น้อง มันก็สดคักสดแน่ล่ะเนาะ ผู้ใดเห็นก็อยากซื้อแล้วพี่น้อง มันงามคักโพดแหม เต็มกะตาพี่น้อง เต็มกะตาแล้วพี่น้อง พุ้นนะ เดี๋ยวไปให้พี่เพิ่นกำเองเนาะ แม่ดาเป็นผู้เก็บให้ ซอยกันสิได้แล้วไวๆ พี่น้อง ให้มันทันตลาด เที่ยงก็ออกแล้ว หรือบ่ายพุ้นล่ะพี่น้อง บ่าย 1 บ่าย 2 ก็เตรียมร้านแล้ว 3 โมง 4 โมงแลงคนจั่งมาย่างตลาดพี่น้อง มันฮ้อน พุ้นนะ เก็บใหม่ๆ สดๆ เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ผักนำสวนเก็บไปขายหลายอย่างเลยพี่น้อง วันนี้พี่เพิ่นก็สิเตรียมตัวเอาของไปขายตลาดนัดนะพี่น้อง พุ้น ธุรกิจครอบครัวพี่น้อง ข่ากะปอกเรียบร้อย คลิปนี้แม่ดาก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจและทุกๆ การติดตามสนับสนุนช่องแม่ด้า Channel ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า